สายันสวัสดิ์สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ นักข่าวจากสำนักงานมายคราฟใกล้บ้านคุณ วันนี้จะมารายงานเกี่ยวกับสภาพอากาศ ตอนนี้เกิดฝนสีแดงคล้ายเลือดตกลงมาจากฟากฟ้า แต่ว่าสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นนะคะท่านผู้ชมนั่นก็คือ ผู้ใดที่โดนฝนนี้ แม้แต่เพียงนิดเดียวแล้วก็ก็จะเหลือแต่เพียงกระดูกเลยล่ะค่ะ ผู้ตอนนี้ผู้เชี่ยวชาญยังไม่สามารถระบุสาเหตุได้ แต่ขอให้ทุกท่านอยู่ภายในบ้าน และหลีกเลี่ยงการสัมผัสฝนมรณะนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ อืมอืมเฮ้ยน่าสงสารที่นั่นชะมัดเลยอ่ะ ข่าวฝนที่ตกเป็นเลือดนี่น่ากลัวชะมัดเลยนายคิดว่างั้นไหมอ่ะ
นั่นสินะ เอ็น เจ ดูๆแล้วเนี่ยมันอันตรายมากเลยนะทุกอย่างที่สัมผัสกับฝนนั่นน่ะ
มันก็ใช่นะสิมันโดนแล้วกลายเป็นกระดูกด้วยอ่ะยำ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 
โชคดีชะมัดเลยนะเนี่ยว่าที่ที่เราอยู่เนี่ยยังไม่กลายเป็นฝนเลือดแบบนั้นน่ะถ้าที่นี่กลายเป็นฝนเลือดไปด้วยเหรอก็โอ้โหแย่เลยอะ
อืมมันก็จริงของนายอืม เอ๊ะเออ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 ชิคกี้ดูนั่น
นั่นอะไรของเธอน่ะตื่นตระหนกอะไรของเธอกันนะเนี่ย
เออเออเอ้ยนั่นไง
เฮ้ย โอ้ my god เดี๋ยวนะ นี่นี่นี่มัน
แย่แล้วตอนเนี้ยที่เนี่ยก็กลายเป็นฝนเลือดเหมือนกันนะ
สวยแล้วสิแบบนี้พูดยังไม่ทันขาดคำเลยนี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยแล้วแบบนี้พวกเราจะทำยังไงกันดีล่ะเฮ้ยเราก็ออกจากบ้านไม่ได้แล้วนะส
เฮ้ยิเฮ้ยจริงด้วยพวกหมูพวกหมูที่อยู่ข้างล่างนั่นเอ็นเจเราจะต้องไปช่วยพวกมันเดี๋ยวมันจะโดนฝนเลือดกลายเป็นกระดูกไปซะหมดแล้วเข้า
เฮ้ยเจ้าพวกหมูนั่นน่ะไม่ต้องห่วงหรอกมีต้นไม้บังอยู่ไม่ใช่หรือไงอ่ะ
เฮ้ยต้นไม้แค่นั้นมันจะบังได้ยังไงกันล่ะรีบลงไปช่วยแล้ว
เฮ้ยถ้านายลงไปนายก็โดนนะสิ
ไปเร็วไปแล้วยังไงก็ต้องไปช่วยพวกมันนะ
เฮ้ยชิคกี้จะบ้าหรือไงทำไมไม่ห่วงชีวิตตัวเองอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวนะเอ็นเจ
ฮะ
พวกพวกหมูพวกนั้นมันมันมันหายไปหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ยหายไปจริงด้วยเฮ้ยอย่าบอกนะว่าไม่ทันแล้วอ่ะ
เฮ้ยซวยชะมัดเลยอ่ะเราช่วยไม่ทันเนอะ
เฮ้ยเฮ้ยไวละสิแบบนี้ขนาดหมูยังไม่รอดแล้วพวกเราล่ะแต่ว่าเอ๊ะเราอยู่ในบ้านแบบนี้พวกเราก็ปลอดภัยนะสิ
ตายหมดแล้ว อ๋อจริงด้วยสิเฮ้ยตราบใดที่เราไม่ออกไปข้างนอกน่ะนะเราก็ไม่โดนฝนยังไงล่ะ
เออขอแค่ไม่โดนฝนพวกนั้นนะจิ้วๆสบายๆอยู่แล้วแบบนี้เดี๋ยววันสองวันก็หยุดตกแล้วละมั้ง
เอ้ยเพราะอย่างนั้นขึ้นไปดูทีวีกินพิซซ่าต่อดีกว่าเอ็นเจ
เฮ้ยไม่เห็นต้องเครียดเลยเฮ้ย
นั่นสินะเอ้
นายเนี่ยก็เครียดไปได้
ย เอาละเปิดการ์ตูนดูต่อเลยเอ็นเจ
เข้าใจแล้ว
เปิดเลยเปิดเลยฉันอยากดู Skibidi Toilet อะ
เข้าใจแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยชิคกี้อะไรแดงๆก็แวบผ่านตาไปแวบ
อะไรหยดใส่หัวเนี่ยเอ๊ะ
ๆเอ๊ะ เฮ้ย
เฮ้ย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 เดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยเอ็นเจถอยออกมา
เฮ้ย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 ชิคกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยทำไมมันทะลุมาได้แล้ว
เดี๋ยวนะหลังคาหลังหลังหลังคามันกำลังซึมเข้าหลังคามาน่ะ
เฮ้ ย
เอ็น เจเจ้าพวกฝนเลือดพวกนั้นน่ะ
สวยแล้วเฮ้ยอย่างนี้ฝนมันก็คือฝนกรดนะสิหลังคาพวกนี้เอาไม่อยู่หรอก
จริงด้วยสิขนาดเนื้อคนยังหายเลยหลังคาบางๆพวกนี้เอาไม่อยู่แน่นอนอย่างนี้สักพักหนึ่งมันต้องทะลุลงมาแน่ๆเลย เอ็น เจ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว้ายชิกกี้
เฮ้ยสวยแล้ว
มันทะลุแล้วฮ่าฮ่า
หลังคาทะลุแล้ว เอ็น เจ รีบลงไปชั้นล่างเร็วเข้าเฮ้ย เอ็นเจ
ฮ่า
มานี่เร็วมานี่เร็วเฮ้ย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 
เฮ้ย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 สวยแล้วแบบนี้เฮ้ยสวยสุดๆไปเลยอ่ะชิกกี้ทำยังไงกันดีถ้าหลังคาทะลุแบบนั้นน่ะแต่พื้นเนี่ยก็อาจจะไม่รอดเหมือนกันน่ะ
สวยแล้วสิอย่างที่เธอพูดเลยถ้าปล่อยไว้แบบนี้แล้วก็ชั้นสองก็ต้องทะลุลงมาอย่างแน่นอนเลยอะ
เออพวกเรากำลังจะตายอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน เอ็น เจ ฉันคิดไอเดียดีๆออกแล้วแหละ
อ๋อไอเดียอะไรเหรอ
เราจะต้องสร้างฐานทัพใต้ดินเพื่อหลบจากภาวะฝนกรดพวกนี้
โอ้แจ๋วไอเดียของนายเนี่ยแจ๋วไปเลยอ่ะ
แต่ว่านะเราจะต้องหาบล็อกที่มันสามารถกันพวกกรดแล้วก็เลือดกรดพวกนี้ได้
บล็อกอย่างนั้นเหรองั้นเดี๋ยวฉันขอดูก่อนนะอ่ะตัวนี้ได้ไหมอ่ะ
อ๋อบล็อกเหล็กอย่างนั้นเหรอ
เออ
อ๋อจะว่าไปบล็อกเหล็กมันก็ทนทานอยู่นะ เอ็น เจ
ใช่ไหมล่ะ
แต่ว่านะอย่าลืมสิพวกนี้มันเป็นฝนนะถ้าเหล็กโดนน้ำมากๆล่ะมันก็จะกลายเป็นสนิมยังไงล่ะ
โอ้จริงของนายฉันลืมคิดไปเลยอ่ะแถมยังเป็นฝนกรดด้วยอ่ะแป๊บเดียวสนิมขึ้นก็ผุแล้วอ่ะ
ใช่แล้วแหละแบบนั้นน่ะอยู่ได้ไม่นานหรอก
เอ้ยแล้วใช้บล็อกอะไรดีล่ะชิกกี้
อ่าเอาเป็นว่าใช้เจ้านี่แล้วกัน เอ็น เจ
ฮะ
นี่นี่นี่เจ้านี่เจ้านี่
เฮ้ยนั่นมันอะไรอะสีเหมือนดินเลยอ่ะ
เจ้านี่เนี่ยนะมันเรียกว่าหินแกรไนต์หรือก็คือหินเหล็กไฟนั่นเอง
อุ้ยหินเหล็กไฟ
เฮ้ยใช่แล้วหินเหล็กไฟ
เฮ้ย ฟังดูเท่ชะมัดเลยอ่ะ
เจ้านี่น่ะนะมันมีความทนทานต่อกรดสูงมากคนส่วนใหญ่เขาเอามาใช้สร้างบ้านกัน
โอ้อย่างนี้นี่เอง
เป็นหินที่บางคนเนี่ยเขาเอามาทำครกตำส้มตำด้วยนะ
โอ้เข้าใจแล้วถึงว่าทำไมมันทนทานชะมัดเลยอ่ะ
เอาล่ะสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องสร้างลงไปเป็นฐานทัพใต้ดินแล้วปิดด้วยเจ้าหินนี่ยังไงล่ะ
โอ้เจ๋งแจ๋วเท่านี้จะฝนพวกนั้นก็ทะลุเข้าไปไม่ได้แล้ว
เอาล่ะเริ่มจากการขุดดินลงไปก่อน เอ็น เจ เราจะขุดบล็อกประมาณสามคูณสามนะเข้าใจไหม
เข้าใจแล้ว
เราจำเป็นจะต้องขุดลงไปให้ได้ลึกอยู่พอสมควรเลยนะ
โอ้
ยิ่งลึกยิ่งดีเพื่อที่เราจะได้สามารถวางหินเหล็กไฟได้หลายๆชิ้น
โอ้เข้าใจแล้ว
ยิ่งมีหลายชั้นนะนะเราจะยิ่งปลอดภัยไปเร็วไปเร็ว
จะขุดลึกไปถึงไหนกันล่ะ
จากนั้นด้านบนนี้ฉันจะทำการวางหินแกรนิตปิดไว้แบบนี้เลยเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ฝนกรดลงมาได้เยอะที่สุดเสร็จแล้วก็เหลือไว้สักช่องนึงเพื่อวาง trapdoor เอาแหละเท่านี้ก็เรียบร้อยข้างล่างนั้นเป็นยังไงบ้าง เอ็น เจ
อ๋อใกล้จะเสร็จหรือเปล่านะไม่แน่ใจอ่ะน่าจะยังไม่เสร็จอ่ะ
โอเคเธอกำลังเปลี่ยนบล็อกรอบๆให้เป็นแกรนิตให้หมดเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
ดีมากทำดีเลยส่วนฉันน่ะนะจะทำการพยายามวางหินแกรนิตหลายๆชั้นแบบนี้เพื่อที่อย่างน้อยๆน่ะอาจจะสามารถกันหยดฝนกรดที่ซึมลงมาได้ เฮ้ยเธอต่อมาถึงนี่แล้วเหรอเนี่ย เอ็น เจ
โอ้ยก็ใช่นะสิ
เฮ้ยหลบหน่อยสิฉันจะลงไปข้างล่างแน่
โอ้ยฉันก็ยังต่อไม่เสร็จเลยอ่ะ
เอาแหละเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นหินแกรนิตให้หมดเลยโอเคส่วนด้านล่างเนี่ยเราจะทำการขยายออกไปอีกด้านล่างนี้จะกลายเป็นพื้นที่ที่เราจะต้องอาศัยอยู่นะเข้าใจไหม เอ็น เจ
เข้าใจแล้วฝากที่เหลือด้วยนะฉันจะจัดการตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะ
โอเคเลยพื้นที่ด้านล่างเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเยอะมากก็ได้เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่เอาไว้อยู่ชั่วคราวชึบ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 ขยายออกไปแบบนี้
เอาล่ะชิกกี้มาเปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นหินแกรนิตกันเถอะ
ได้เลย เอ็น เจ พอขยายพื้นที่เสร็จแล้วเราก็ทำการเปลี่ยนทุกอย่างเนี่ยให้กลายเป็นหินแกรนิตให้หมด
ใช่แล้วรวมถึงเจ้าหลังคาด้านบนนั้นด้วย
ชึบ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 พอกำแพงเสร็จแล้วก็เปลี่ยนเพดานให้เป็นหินแกรนิตด้วย
เพื่อป้องกันเจ้าฝนเลือดนั่น
ถูกต้องเลย
จะได้ไม่ไหลลงมา
เออเออต่อไปแบบนั้นแหละ เอ็น เจ ดีมากดีมาก
โอ้ยแล้วนายทำอะไรอ่ะ
อ่ะฉันกำลังให้กำลังใจเธออยู่ไง
เอ้ยก็ต้องช่วยกันต่อสิ
เอ๋ยโอเคโอเคเอาละอีกแค่นิดเดียวก็จะเสร็จแล้วชึบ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 
เอาล่ะเสร็จเรียบร้อย
เจ๋งแจ๋วเสร็จสักที
โอ้ยเท่านี้ที่นี่ก็มีแต่หินแกรนิตเต็มไปหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยเราก็สามารถใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ได้เอาแหละเราอาจจะต้องมีเครื่องมือบางอย่างเพื่อใช้ชีวิตอยู่รอดนะ เอ็น เจ ข้างใต้เนี่ย
อืมอย่างเช่นอะไรอ่ะ
เอ้ยแน่นอนก็ต้องเป็นเครื่องทำครัวหรืออะไรพวกนั้นนะสิเฟอร์นิเจอร์นะ
งั้นเดี๋ยวฉันจะจัดแจงเรื่องที่นอนกันแล้วกันนะ
ได้เลยเดี๋ยวฉันจะจัดการเรื่องครัวเองเอาแหละเอามุมนี้เป็นมุมครัวแล้วกันก่อนอื่นก็ต้องวางโต๊ะครัวก่อนจากนั้นก็ซิงค์ล้างจานเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นโต๊ะสีฟ้านิดนึงเสร็จแล้วตรงนี้ก็เป็นเตาแก๊สสองอันแล้วกันนะซึ่งถ้ามีเตาแก๊สเนี่ยก็ต้องมีตัวดูดควันด้วยแปะตัวดูดควันเข้าไปแบบนี้ควันจะได้ไม่ฟุ้งที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือตู้เย็นเอาเป็นว่าตู้เย็นสองตู้แล้วกัน เอ็น เจ กินเยอะมีเครื่องปิ้งขนมปังซะหน่อยก็ดีนี่เรียบร้อยที่ขาดไปไม่ได้เลยอีกอย่างหนึ่งก็คือเตาไมโครเวฟนี่ใช้บ่อยสุดๆเอากระทะมาวางไว้ตรงนี้อึ๊บฮึบเสร็จแล้วก็ถังขยะตรงนี้แล้วกันชึบเรียบร้อยโอเคเท่านี้แผนกครัวก็เสร็จแล้วเวลาหิวก็สามารถแวะมาตรงนี้ได้เฮ้เฮ้ย เอ็น เจ แผนกห้องนอนเป็นไงบ้างน่ะโอ้โหฝั่งที่นอนของเธอนี่ดูสวยชะมัดเลยฮะน่านอนชะมัดเลย
แล้วฉันก็ติดตั้งคอมพิวเตอร์ไว้เรียบร้อยแล้วด้วยเอาไว้ดูข่าวสารยังไงเล่าว่าข้างบนเป็นยังไงบ้าง
แจ๋วเลยเออฉลาดชะมัดเลยเธอเนี่ย
ฮ่าฮ่า เฮ้ยอยู่ข้างในเนี่ยเบื่อชะมัดเลยอ่ะผ่านมาสามวันแล้วอ่ะเฮ้ยข้างนอกจะเป็นยังไงบ้างอะชิกกี้ฉันว่าฝนน่าจะหยุดแล้วมั้งอ่ะ
อ่านั่นสินะฉันก็ไม่ได้ยินเสียงฝนอีกแล้วนะ
เฮ้ยงั้นเราขึ้นไปดูกันไหมอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ เอ็น เจ อย่าเพิ่งไป
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ถ้าเกิดมันยังไม่หยุดตกแล้วก็โดนเข้าไปเดี๋ยวเธอก็กลายเป็น skeleton หรอก
เฮ้ยก็จริงแฮะโอ้งั้นจริงสิมาเปิดข่าวดูกันเถอะ
ใช่แล้วแหละนี่คือเหตุผลที่เธอติดตั้งทีวีไว้ไม่ใช่อย่างนั้นหรอ
เออก็จริงของนายแฮะ
<laughs> เปิดทีวีดูแล้วฉันก็อยากรู้แล้วว่ามันเป็นยังไงข้างนอกนั่นน่ะ
โอเคเข้าใจแล้ว สวัสดีค่ะ รายงานสภาพอากาศจากสำนักข่าว Minecraft ใกล้บ้านคุณนะคะ ตอนนี้สภาพอากาศสดใสแล้วก็แจ่มใสที่สุดฝนกรดได้หายไปแล้วนะคะ ทางพยากรณ์อากาศและนักนิติวิทยาต่างๆ ต่างพูดกันว่าประชาชนสามารถที่จะออกมาใช้ชีวิตกันได้อย่างปกติแล้วล่ะค่ะ ดูสิคะ อากาศสดใสที่สุดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นฉันจะเป็นคนแรกเป็นพลังของประชาชนในการก้าวแรกนะคะ เมื่อฝนหยุดลงแล้วฉันจะเป็นตัวแทนทุกคนเองค่ะ เฮ้ยนักข่าวตายซะแล้วเฮ้ยทำยังไงดีล่ะทีนี้หมายความว่ากับข้างนอกข้างนอกเอ้ยไม่ปลอดภัยอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ย เออใช่แล้วแหละเอ็นเจฉันคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะถึงฝนกรดจะหายไปอ่ะแต่ที่เห็นในทีวีเมื่อกี้เนี่ยพื้นแล้วก็ต้นไม้ทุกอย่างน่ะยังเป็นสีแดงเป็นผลกระทบจากฝนกรดทั้งนั้นเลย
เอ้ยจริงด้วยหมายความว่าถ้าสัมผัสเจ้าพวกนั้นไปแล้วก็เราก็ตายอยู่ดีนะส
เอิ้ยน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละดูเหมือนว่าเราจะต้องรอให้ระบบนิเวศกลับมาเป็นเหมือนเดิมก่อนนะ
โอ้ยแล้วฉันต้องใช้ชีวิตอยู่ที่นี่อีกนานแค่ไหนกันล่ะเนี่ย
เอ้ยจากที่ฉันคิดดูแล้วเนี่ยน่าจะประมาณสักสามเดือนนะเอ็นเจ
ฮะแต่สามเดือนจะบ้าหรือไงอะเบื่อจะตายอยู่แล้วอะเฮ้ย
เอ้ ยแต่ถ้าออกไปแล้วเธอเหยียบโดนฝนกรดสักนิดเดียวแบบเมื่อกี้นี้แล้วก็เธอก็จะกลายเป็น skeleton แล้วก็ตายยังไงเล่า
โอ้ยไม่เอาอะฉันไม่อยากเป็นแบบนั้นอะไม่เอาไม่เอาอะ
เอ้ยเอาเถอะเอาเถอะเอาเป็นว่าเราต้องอยู่ที่นี่ไปสักพักเลยนะเอ็นเจ
เฮ้ยเซ็งเลยไปชงชาเขียวกินดีกว่า
เฮ้ย
อ่าวิ
เฮ้ยเอ็นเจตื่นได้แล้วตื่นได้แล้ว
อ่าวิอ๋ออืมอืมอืมทำไมอะชิกกี้
ได้เวลาออกไปข้างนอกแล้วนะสิตอนนี้มันก็ผ่านไปตั้งสามเดือนแล้วนะ
อืม ฮะสามเดือนแล้วเหรอ
ใช่แล้วล่ะ
โอ้ยคิดถึงอากาศบริสุทธิ์อะไปดูกันเถอะ
เฮ้ย ใจเย็นก่อนสิเอ็นเจ
ฮะทำไมอะ
ออกไปข้างนอกอะถึงมันจะผ่านมาสามเดือนแล้วก็จริงเรายังไม่รู้นะว่าข้างนอกจะเป็นยังไงนะเพราะฉะนั้นจะต้องระวังด้วยล่ะถ้าเกิดเดินไปเหยียบโดนฝนกรดแล้วก็ตายเลยนะ
โอ้ยเข้าใจแล้วฉันจะไม่เหยียบอะไรที่เป็นสีแดงเด็ดขาดเลย
ดีมากดีมากเอาแหละไปดูกันดีกว่าว่าข้างนอกจะเป็นยังไงนะ
โอ้ โอ้ยไม่ได้เห็นฟ้าเห็นเดือนเห็นตะวันมาตั้งนานน่ะอยากไปส่องเคาะแสงสักหน่อยอ่ะ
เฮ้ยเปิดประตูออกไปก็ระวังฝนกรดหยดใส่หัวนะเอ็นเจปลอดภัยไหมอะเอ็นเจ
เฮ้ย ไง ไม่มีอะไร โอ้จิกกี้ดูรอบๆสีบ้านพังไปหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยจริงด้วยสินะพวกหินหรือว่าไม้อะไรพวกเนี้ยเอามันไม่อยู่จริงๆด้วยฝนเลือดพวกนั้น้น่ะ
โอ ยก็จริงแฮะแต่ว่าสภาพบ้านเราไม่ดูเก่าไปหน่อยเหรอมันผ่านมากี่วันกันแน่แน่ใจนะว่าสามเดือนน่ะ
เออ เอ้ยแต่ว่าต้องเช็คดูก่อนว่าข้างนอกนะปลอดภัยหรือยังเอ็นเจเออไหนดูรอบๆสิอ๋อฮะนั่นไงเอ็นเจมีพวกหมูอยู่
เฮ้ยมีพวกหมูเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ก็แสดงว่าตอนนี้ปลอดภัยกลับเป็นปกติแล้วนะสิ
เฮ้ยได้กลับมาใช้ชีวิตปกติสักทีอ่ะ
เย้แจ๋วเลยแต่ว่านะเอ็นเจ
เฮ้ย ฮะ
อย่างที่เธอว่าเลยรอบๆเนี่ยมีทั้งหญ้าขึ้นมีทั้งใยแมงมุมอย่าบอกนะว่าเจ้าฝนเลือดพวกนั้นน่ะมันหยุดตั้งนานแล้วแต่เราไม่รู้นะ
เออ ฉันฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็พวกเราก็ต้องเอาชีวิตรอดไปก่อนนะไม่เป็นไรหรอกเนอะ
เอ๋ยดูบ้านรอบๆพวกนี้สิ หยักใยขึ้นหมดแล้วขนาดเนี่ย เอ๋ฉันว่าเราใช้เวลาใต้นั้นนานไปหรือเปล่านะ
ฉันคิดว่าหมู่บ้านเนี้ยตอนนี้เหมือนจะเหลือแค่พวกเราสองคนแล้วล่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
เออฮ่าฮ่าฮ่าเขาเขาย้ายหนีกันไปหมดแล้วเขาเขาไม่ได้อยู่ใต้ดินเหมือนพวกเราหรอกง่าง่าง่า
เฮ้ย
ง่า
นั่นสินะ เออเออเออแล้วทำไมเราถึงไม่ย้ายออกเราจะอยู่ทำไมล่ะเนี่ยเอ็นเจ
เฮ้ยทำไม เฮ้ยทำไมไม่อพยพไปที่ปลอดภัย
เฮ้ยคนอื่นเขาอพยพหมดแล้วเฮ้ยเรานี่ทำมันเรื่องง่ายให้มันเรื่องยากไปดีกว่าเอ็นเจรีบออกจากที่นี่กันดีกว่า
เฮ้ ย เฮ้ยแซงเลยอ่ะ
เฮ้ยโอ้ต้องใช้ชีวิตอยู่ใต้ดินตั้งสามเดือนอะไรกันล่ะเนี่ย
โอ้ยจะกลายเป็นคนทำอยู่แล้วเซ็ง
เอ้ยวันหลังนะครับถ้ามีภัยพิบัติธรรมชาติอะไรอ่ะอพยพนะครับน้องๆ
เอ้ยใช่แล้วรีบอพยพนะเข้าใจเปล่า
ใช่แล้วใช่แล้วเอาแหละไปกันดีกว่าเอ็นเจ
เลยเล
เฮ้
ย
ย